ที่นี่คือเอโฆษณา ร้านป้ายที่รับทำทุกอย่างยกเว้นถ่ายเอกสาร ร้านจะตั้งอยู่ถนนกลางเมืองในตัวเมืองขอนแก่นเมื่อขับรถเลยวัดธาตุมาคุณก็จะเห็นร้านที่มีป้ายที่เขียนว่าป้ายตัวใหญ่ๆปังยาสีแดงแจ่นแหลนเลยทันที ร้านนี้มีหนุ่มสาวไฟแรงจากอาชีวะขอนแก่นมาฝึกงานเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานอยู่สองคนเราพาไปดูว่าเขาและเธอได้อะไรจากการฝึกงานในสี่เดือนแรกกันบ้าง
Okay.
Listen to me now.
เมื่อกี้แน่นอนว่ามองกันไม่ทัน งั้นเราจะไปกันช้าๆงานที่ทั้งสองทำจะมีด้วยกันสามสเต็ปใหญ่ๆ
Okay.
หนึ่ง ออกแบบ สอง ผลิตและ สาม ติดตั้ง การออกแบบขั้นแรกนั้นต้องรู้ขนาดของงาน โดยรู้จักลูกค้าบอกมาให้ช่างไปวัดขนาดหรือการบอกขนาดที่เหมาะสมแก่ลูกค้าก็จะสามารถซื้อใจลูกค้าได้ดีทีเดียวในขั้นตอนที่หนึ่งนอกจากออกแบบแล้วยังต้องทำไฟล์เพื่อส่งผลิตในขั้นตอนถัดไป ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ตัดไฟล์พิมพ์ไฟล์ส่งผลิตต่างๆ โดยแต่ละไฟล์จะใช้โปรแกรมในการทำต่างกันนามสกุลไฟล์ต่างกันเพื่อนำไปส่งให้ช่างโดยที่ช่างจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขไฟล์อีกต่อหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายของการทำกราฟิกคือการทำใบงานไป brief ช่าง โดยกราฟิกจะต้องรู้ว่างานจะออกมาแบบไหนใช้วัสดุประมาณไหน กราฟิกจึงจำเป็นที่ต้องมี Imagine ว่างานเป็นยังไงก่อนที่งานจะผลิตซะอีก เมื่อไฟล์มาถึงมือช่างก็จะมาถึงขั้นตอนการผลิต เราจะยกตัวอย่างแค่การผลิตที่เด็กฝึกงานทั้งสองได้ทำ เริ่มจากเบสิก เครื่องพิมพ์ฟูจิสามารถพิมพ์กระดาษได้แทบทุกชนิด งานที่ใช้เครื่องนี้มีสติกเกอร์ นามบัตร เข็มกลัด รวมไปถึงตายาง หลังจากพิมพ์มาแล้วบางอย่างก็ต้องเอาน้องมาตัดหรือเลเซอร์ก่อน ที่คุณเห็นอยู่นี้คือเครื่องพิมพ์ไวนิลหมึกจีน เครื่องนี้สามารถพิมพ์ไวนิลได้หลายแบบ ไวนิลธรรมดาธงญี่ปุ่นป้ายกองโจรและสติกเกอร์ด้วยหมึกที่แสนถูก advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนี่คือเครื่องเลเซอร์ไฟเบอร์ เจ้านี่ใช้แรงลมและไฟในการตัดวัตถุต่างๆ เช่นอะคริลิกโฟมบอร์ดฟิวเจอร์บอร์ดและยังสามารถสแกนหน้าแผ่นให้เป็นภาพนูนต่ำได้ด้วย ต่อมาคือเครื่องใสขอบอะคริลิกไม่มีอะไรมากก็แค่ทำมุมของขอบอะคริลิกให้เป็นองศาต่างๆได้ สุดท้ายคือเครื่องพิมพ์ ยู วี Chroma เป็นตัวเครื่องที่มีราคาแพงเกือบที่สุดของร้าน ดังนั้นผู้ใช้ต้องห้ามประมาทและต้องมีความรับผิดชอบสูงในการใช้เครื่องนี้ เครื่องนี้ใช้พิมพ์หมึก ยู วี ลงแผ่นที่แข็งและหนาได้หลายชนิด เช่นฟิวเจอร์บอร์ด โฟมบอร์ด อะคริลิก สแตนเลส เหล็กคอมโพสิต พอผลิตเสร็จแล้วก็นำไปส่งลูกค้าหรือนำไปติดตั้งต่อไป
Okay.
เป็นขั้นตอนสุดท้าย นอกจากนี้อากอนและแฟนยังได้ประสบการณ์เพิ่มเติมอย่างเช่นการขับสามล้อหรือต่อไฟ ต้องให้เครดิตพวกเขาเหล่านี้ที่ทำให้ทั้งสองคนมี development อย่างดีเยี่ยม
Wow.
Pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.